สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มีต้นกล้ามาลงแล้วครับนะที่ศูนย์โกโก้แลนด์เรานะฮะตอนนี้ มาแล้วครับ ต้นใหญ่มากครับ ต้นละ 300นะฮะสต็อกไว้กับพี่น้อง นะได้เลยนะครับ สามารถเข้ามาดูงาน โกโก้แลนด์เราได้นะครับ ตอนนี้เรามีต้นพันธุ์นะครับ พร้อมจำหน่ายให้กับลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับ สั่งจองได้เลยนะครับ ไร่ละ30,000ลงทุนครั้งเดียวครับพี่น้องครับ ก็ยังไงก็ add มาคุยกันได้นะครับ ก็โกโก้แลนด์ฝากไว้นะ ตอนนี้ ทีมโกโก้แลนด์พร้าวครับกำลังจะลงต้นเสร็จแล้ว ฝากที่พีโก้นะครับ ผัดกะเพราให้เราด้วย <laughs> อยากกินผัดกะเพรา หมูหรือเนื้อก็ได้นะครับ ผัดได้เลย เดี๋ยวกลับไปครับ ตอนนี้พลังงานต้องการพลังงานครับ ตอนนี้ทีมโกโก้แลนด์พร้าวกำลังต้องการพลังงานฮะ นะโอเคนะฮะนี่ สู้ๆครับสู้ๆฮะ นะสู้ๆนะจะหมด
ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ตอนนี้เรามีโครงการที่จะให้เกษตรกรเราต้องการเอาต้นโกโก้ลงพื้นที่ ท่านจ่ายเพียงแค่ 15,000 บาท ท่านจะได้ต้นโกโก้ไป 100 ต้น แล้วเราก็มาทำสัญญากัน ตอนนี้ใครมีที่ดินนะครับ เตรียมไว้เลย แล้วก็ติดตามเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จากไร่ละ3ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0835619355 มาร่วมกัน กับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่กับโกโก้สายพันธุ์ UF18 ครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับชาวเกษตรกร ขอบคุณครับสวัสดีครับ